ครับวันนี้เรามาดูการแก้ปัญหามือถือ vivo นะครับ เปิดขึ้นมาแล้วดับ ดับแล้ววนไปวนมาตลอดนะนะ อาการลักษณะก็คือเปิดขึ้นมาแล้วดับเองนะครับ แล้วก็บูตขึ้นมาใหม่ เจ้าของเครื่องบอกว่าถ้าเสียบสายเนี่ยจะเข้าใช้งานได้ปกตินะครับ เสียบสายชาร์จนะ แต่ถ้าถอดเมื่อไหร่ปุ๊บก็จะเป็นลักษณะอาการนี้นะครับ อาการนี้ผมเคยเห็นในมือถือ vivo วี สิบห้า pro นะครับ จะเป็นลักษณะอาการนี้เลยก็คือเปลี่ยนแบตใหม่จะใช้งานได้ปกตินะครับ ดังนั้นเดี๋ยววันนี้เรามาดูการเปลี่ยนแบตเครื่องนี้เพื่อแก้ปัญหากันนะครับ เครื่องนี้ดูเผินๆลักษณะจะเป็นลักษณะเหมือนกับฝาหลังสองชั้นนะครับ แต่ที่จริงเป็นฝาหลังชั้นเดียวนะ อ่า ดังนั้นถ้าท่านจะถอดเนี่ยก็จิ้มถาดซิมออกแล้วเลาะได้เลยนะครับ เวลาแกะฝาหลังนะครับ ก็ใช้เล็บจิกเข้าบริเวณข้างช่องถาดซิมนะ จากนั้นเลาะได้เลยนะครับ ถ้าเป็นฝาหลังชั้นเดียวแบบนี้นะ แต่ถ้าเป็นฝาหลังสองชั้นเนี่ยเราต้องเลาะชั้นนอกออกก่อนนะครับ ถึงจะเจอน็อตแล้วคลายน็อตแล้วค่อยเลาะแบบนี้ได้ อ่า แต่เครื่องนี้เขาทำลักษณะเหมือนกับทำหลอกมานะครับ ดูเผินๆนี่เหมือนเป็นสองชั้นนะ อ่า จากนั้นเราก็ทำการยกขึ้นเลยนะครับ ถ้าเราออกได้แล้วเนี่ย ถ้ามันติดตรงไหนก็ค่อยๆเลาะไป โอเค หลังจากเอาฝาหลังออกเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เรามาดูตัวเครื่องนะครับเนี่ย ตัวนี้ก้อนแบต ดูก้อนแบตก็ยังไม่บวมนะ ที่ดูนะครับ แต่อาการที่เกิดขึ้นก็คือตัวแบตเตอรี่เนี่ยจ่ายกระแสไฟไม่เสถียรนะครับ ทำให้เวลาเครื่องรันขึ้นมาแล้วเนี่ย เหมือนกับว่ามันรันไม่เสร็จนะ ก็เลยดับไปแล้วก็บูตวนอยู่ตรงเนี้ย ดูเครื่องนี้นะครับ เครื่องเคยโดนความชื้นหรือโดนน้ำมาด้วยนะครับ สังเกตคราบที่เกิดขึ้นเนี่ยตรงแผงวงจรตัวนี้ พอดีผมตัดคลิปตอนที่คลายน็อตออกนะครับ ท่านที่แกะออกมาก็มีน็อตก็คลายน็อตก่อนนะ ทีนี้เราจะมาทำการทดสอบแบตที่เราสั่งมาใหม่นะครับ ตัวนี้ที่แบตสั่งแบตมานะครับ แบตเป็นรุ่นเดียวกับ วี สิบห้า pro ด้วยนะครับ เป็นรุ่นเดียวกันที่เป็นรุ่นที่มีปัญหาเลยนะ อ่า หมายความว่าแบตรุ่น วี สิบห้า pro กับ วี สิบเจ็ด เนี่ย มันใช้แบตก้อนเดียวกันนะครับ รุ่นเดียวกันเลย ดังนั้นอาการของแบตรุ่นนี้จะเยอะหน่อยนะครับ อ่า โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาทำการทดสอบครับ แบตที่เราสั่งมาใส่เข้าไปแล้วตัวเครื่องจะเปิดขึ้นมาได้ปกติไหม ตัวนี้เป็นยี่ห้อ Mango นะครับที่ผมสั่งมา อ่า แบตที่เป็นลักษณะแบตมอกก็จะมีประมาณสัก สองสาม ยี่ห้อนะ แต่ถ้าท่านสั่งมาแล้วหน้าตาเหมือนกับแบตก้อนที่มาพร้อมกับเครื่องเป๊ะเลยเนี่ย อันนั้นแบตก๊อปนะครับ แบตจีนเลยนะครับ แบตแท้เราต้องไปสั่งที่ศูนย์นะครับ ไม่มีขายข้างนอกนะ อ่า ดังนั้นเราสั่งได้ก็คือสั่งแบตที่เป็นลักษณะแบตมอกแบบนี้เท่านั้นเอง อ่า ทีนี้มาดูวิธีการดึงแบตครับ ก็บีบซองของแบตไว้นะครับ จากนั้นก็ดึงตรงแถบสีเขียวขึ้นนะ จะดึงก้อนแบตขึ้นแบบนี้ครับ เราก็ทำการลอกพลาสติกออกแบบนี้ อ่า จากนั้นก็นำแบตก้อนใหม่นะครับ มาใส่ โอเค หลังจากใส่แบตก้อนใหม่เสร็จนะครับ ใส่สายแพนแน่นเรียบร้อย ทีนี้เรามาลองทดสอบเปิดเครื่องครับ อาการเครื่องเปิดขึ้นมาแล้วดับเองเนี่ยนะครับ จะยังอยู่ไหม ตัวนี้เป็น vivo วี สิบเจ็ด นะครับ vivo วี สิบเจ็ด ที่ผมเจอเนี่ยมี สอง รุ่นละนะครับ มี วี สิบเจ็ด กับ วี สิบห้า Pro ซึ่งใช้แบตรุ่นเดียวกันด้วยนะครับ แบตรุ่นเดียวกัน โมเดลเดียวกันเลยนะครับ ก้อนแบตเนี่ย อ่ะ ตอนนี้รอสักครู่นะครับ หลังจากที่บูตขึ้นมาแล้วดับเองไหม ตัวนี้ที่ดูไม่ดับนะครับ เนี่ยเห็นไหม ขึ้นเข้าใช้งานได้ปกตินะครับ อนอกจากการทำงานผิดพลาดของก้อนแบตแล้วบางทีเครื่องนี้อาจจะเกิดจากตัวเครื่องเนี่ยเคยโดนความชื้นมานะครับ ทำให้ชิปควบคุมการชาร์จหรือการแสดงผลของแบตเตอรี่เนี่ยมีปัญหาด้วยนะนะที่ดูนะครับ เพราะว่าเครื่องเคยโดนความชื้นมานะครับ ดังนั้นเวลาเราใช้งานเนี่ยพยายามดูแลมือถือของตัวเองนะครับ อย่าเอาไปเล่นในห้องน้ำนะ หรือเวลาฝนตกอย่างเงี้ยนะครับ เราต้อง save save ไม่ให้ความชื้นเข้าที่มือถือนะครับ ไม่งั้นจะส่งผลแบบเนี้ย อ่ะโอเค ทีนี้หลังจากเราเปลี่ยนเสร็จเราจะทำการประกอบคืนนะครับ ก็นำตัวครอบแผงวงจรมาใส่แล้วก็ขันน็อตอัดคืนครับ เสร็จแล้วแล้วก็ประกอบฝาหลังคืน ตัวนี้เวลาใส่ก็ดูให้เข้าล็อกของมันนะครับ บางทีมันติดก็เอาขึ้นออกแล้วเอาขึ้นก่อนนะ แล้วค่อยใส่ใหม่นะ บางทีตัวกล้องเนี่ยมันไม่ลงล็อกนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้เป็นกล้องหน้านะครับ อ่าโอเค ก็ใส่ให้เข้าล็อกนะครับ ถ้าไม่เข้าล็อกนี่กล้องไม่ทำงานนะ อ่ะโอเค ทีนี้หลังจากเราใส่เสร็จก็ประกอบคืนครับ ขันน็อตอัดให้แน่นทุกตัว ท่านนี้มาเยี่ยมชมก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ตอนนี้ในช่องสอนonlineความรู้เยอะนะครับ สองพัน เกือบ สามพัน คลิปแล้วนะครับ เป็นความรู้ในการช่วยแก้ปัญหานะ มือถือพวกติดรหัสติด Gmail หรือแก้ปัญหาอื่นๆนะครับ ก็ดูเป็นแนวทาง เป็นความรู้ล้วนๆเลยนะครับ แต่ถ้าอยากทักสอบถามส่งซ่อมก็ติดต่อใต้เฟซ อ่า ใต้คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวจะวางเฟซไว้ให้นะครับ ถ้าไม่หนักจนเกินไปก็จะแนะนำในการแก้ปัญหาด้วยตัวเองนะครับ แต่ถ้าส่งมาก็ต้องคิดค่า ค่าทำให้นะ นะครับ อ่ะโอเค ตอนนี้ก็ขันน็อตอัดคืนทุกตัวครับ โอเค หลังจากขันน็อตเสร็จทุกตัวนะครับ ก็ทำการประกอบฝาครอบหลังคืนครับทีนี้ เวลาใส่ก็ ใส่บริเวณมุมก่อนนะครับ ดูให้ฝั่งหนึ่งเข้าล็อกก่อนนะ เช่นตัวนี้ก็ใส่ด้านบนก่อนนะครับ จากนั้นค่อยๆบีบไล่แบบนี้ ตัวไหนถ้าใส่แล้วมันฟิตจนเกินไปอย่าฝืนนะครับ ไม่งั้นอาจจะทำให้จอจอโดนบีบนะ อาจจะทำให้จอเสียได้นะครับ เราต้องล็อกออกแบบนี้แล้วเข้าใหม่นะ นะครับ ถ้ามันมันไม่เข้าล็อกเนี่ยอย่าไปฝืนดันมัน บางทีกดไปจอเป็นเส้นเลยก็มีนะครับ อันนี้ต้องระวังหลายท่านเจอปัญหานะ อ่าโอเคนะครับ ตอนนี้เครื่องก็ใช้งานได้ปกติแล้ว ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ความรู้ดีๆมาเรื่อยๆ เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ